และนี่เป็น part สุดท้ายสำหรับรายวิชาหลักการและการคำนวณพื้นฐานทางวิศวกรรมเคมี ซึ่งในคือเรื่องของ part ของการดุลพลังงานค่ะ การดุลพลังงานจะมีทั้งหมด 3 บทด้วยกันตั้งแต่บทที่ 7 จนถึงบทที่ 9 และในคลิปที่อาจารย์จะอัดไว้ให้เนี่ย อาจารย์ก็จะเรียงตามหัวข้อที่อยู่ในหนังสือในตำราเลย รวมถึงในแต่ละคลิปเนี่ยก็จะมีการ tag เวลาในหัวข้อย่อยต่างๆไว้ให้ นักศึกษาสามารถที่จะย้อนดู แล้วก็เลือกที่ดูตาม playlist ที่ทำไว้ให้ได้เลยนะคะ ในหัวข้อที่ 7.1 เนี่ยเป็นการพูดถึงเรื่องของพลังงาน ซึ่งนักศึกษาเรียนมาตั้งแต่ตอนการเปลี่ยนหน่วยแล้วว่าพลังงานเนี่ยมันมีหน่วยได้หลายแบบ ตอนที่เราเห็นหน่วยของพลังงานเนี่ยเราอาจจะเห็นเป็นหน่วยที่เป็นนิวตันคูณเมตร หรือก็คือที่เรียกว่าจูล ซึ่งเป็นเพราะว่าพลังงานแบบนี้มันนิยามเป็นรูปของงานหรือรูปของ work ที่เรารู้ว่า work เนี่ย W เท่ากับ F คูณ S ก็คือแรงคูณระยะทาง จึงได้กลายเป็นหน่วยนิวตันคูณเมตร หรือเวลาที่เราเห็นว่ามันกลายเป็น pound force คูณกับฟุตก็เป็นแรงคูณกับระยะทาง ก็จะต้องเข้าใจได้ทันทีนะคะว่าอันนี้ก็เป็นหน่วยของพลังงานเช่นเดียวกัน แต่พลังงานเนี่ยไม่ได้มีเพียงแค่รูปของงานเท่านั้น พลังงานสามารถเป็นรูปของพลังงานความร้อนก็ได้ ดังนั้นนักศึกษาจะเห็นว่าเรื่องของพลังงานบางครั้ง เราก็เห็นหน่วยเป็นเรื่องของแคลอรี่ หน่วยของ BTU เพราะความหมายของคำว่าแคลอรี่นั้นมันคือพลังงานความร้อนที่ทำให้น้ำ1มวล1กรัมเนี่ยมีอุณหภูมิสูงขึ้น1องศาเซลเซียส ในขณะที่ BTU เนี่ยมันคือพลังงานความร้อนที่ทำให้น้ำมวล1ปอนด์เนี่ยมีอุณหภูมิสูงขึ้น1องศาฟาเรนไฮต์นะคะ อันนี้ก็เลยจะเป็นพลังงานที่เราเห็นกันบ่อยๆ แล้วก็เห็นในหน่วยกันมากมาย แต่คราวนี้ในหัวข้อวันนี้เนี่ยเราจะมาดูรูปเรื่องของรูปแบบของพลังงานที่นักศึกษาจะได้เจอใน สมการของการดุลมวลพลังงาน การดุลพลังงานนะคะ ซึ่งรูปแบบของพลังงานที่นักศึกษาจะเจอรูปของการดุลพลังงานนั้น ได้แก่พลังงานจลน์ พลังงานศักย์และพลังงานภายใน หัวข้อเหล่านี้เราได้เรียนมาแล้วตอนที่เราเรียนวิชา thermo และวิชา Physical Chemistry ดังนั้นอาจารย์จะเขียนให้สรุปไว้ให้เห็นอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็จะเอามาใช้กันเลยนะคะ พลังงานจลน์เนี่ย1/2 mv square พลังงานศักย์ mgz นะคะสองพลังงานนี้ก็คือเป็นพลังงานที่เกิดจากการที่วัตถุมีการเคลื่อนที่มีความเร็ว หรือวัตถุมีความสูงที่แตกต่างกันนะคะ อันนี้จะเกิดพลังงาน2ตัวที่แตกต่างกันได้ ส่วนพลังงานภายในต้องเข้าใจว่าเป็นพลังงานที่มีอยู่ในทุกโมเลกุลทุกอะตอม เพราะว่าทุกอะตอมเนี่ยมันจะเกิดการหมุน การสั่น การเคลื่อนย้ายตลอดเวลา เราก็เลยรู้ว่าสารทุกสารทุกมวลเนี่ยมันมีพลังงานภายใน และเราก็รู้ว่าอิทธิพลที่มีต่อพลังงานภายในเนี่ยนะคะ ก็จะได้แก่อุณหภูมิ ความดัน หรือวัฏภาค วัฏภาคคือสถานะนั่นเองนะคะ เพราะเรารู้ว่ายิ่งอุณหภูมิสูง หรือพูดง่ายๆว่าสสารตัวนั้นก็จะกลายเป็นแก๊สได้ง่ายขึ้น แก๊สเนี่ยโมเลกุลมันอยู่ห่างกัน เพราะฉะนั้นการเคลื่อนที่การสั่น มันก็จะเกิดการเคลื่อนที่ได้มากกว่าที่เป็นของแข็ง สถานะที่เป็นแก๊สก็จะมีพลังงานภายในที่มากกว่าของแข็ง และทำนองเดียวกันอุณหภูมิที่สูง ก็จะมีพลังงานภายในมากกว่าอุณหภูมิที่ต่ำนะคะ อันนี้ก็คือต้องรู้ก่อนว่าทุกสารเนี่ยมีพลังงานภายใน และอีกคำหนึ่งที่อยากจะให้รู้จักในวันนี้นะคะ ก็คือคำว่าค่าพลังงานภายในที่จะศึกษาเนี่ยนะ ปกติแล้วตัวเลขที่เราเห็นกันเนี่ย มันไม่ใช่ตัวเลขจริงๆ แต่มันเป็นตัวเลขที่เปรียบเทียบกับที่สภาวะอ้างอิง โดยเรามีการกำหนดให้ที่สภาวะอ้างอิงนั้น มีพลังงานภายในเท่ากับ0คำพูดตรงนี้หมายความว่าไม่ได้หมายความว่าที่สภาวะอ้างอิงสารไม่มีพลังงานภายในค่ะ สารทุกสารมีพลังงานภายใน แต่เรากำหนดสมมุติให้ค่าพลังงานภายในที่ reference state หรือภาวะอ้างอิงเนี่ยมีค่าเป็น0แล้วค่าอื่นๆที่เราเห็นในตารางทางเทอร์โมเนี่ยมันก็คือเป็นค่าของพลังงานภายในที่เปรียบเทียบกับสภาวะอ้างอิง ถ้าค่าพลังงานภายในในตารางเนี่ยมันมีค่าเป็นบวก ก็แสดงว่าตัวมันเองในสถานะนั้นเนี่ยสภาวะนั้นเนี่ยมีพลังงานสูงกว่าที่ภาวะอ้างอิง แต่ถ้าตารางเนี่ยมีพลังงานภายในมีค่าเป็นติดลบ ก็แสดงว่าที่สถานะนั้นหรือสภาวะนั้นเนี่ยมีพลังงานภายในน้อยกว่าที่สภาวะอ้างอิง ซึ่งจะได้พูดต่อไปนะคะ รู้จักพลังงานศักย์พลังงานจลน์พลังงานภายใน คราวนี้เรื่องของพลังงานของการไหล ด้วยความที่งานทางวิศวกรรมเคมีเนี่ยเราจะเกี่ยวข้องกับของไหลที่สามารถอัดตัวได้นะคะ แล้วของไหลตัวนี้ถ้าเรามองว่าการที่ของไหลเนี่ยมันเกิดการเคลื่อนที่ในท่อได้เนี่ยก็เป็นเพราะว่าของไหลนั้นน่ะมันถูกผลักถูกขับเคลื่อนด้วยความแตกต่างของความดันนั้นเขาก็เลยมองเป็นลักษณะที่เป็นฟิสิกส์ว่าของไหลที่ไหลเข้าเป็นท่อด้วยความดัน P เนี่ยไอ้ความดันตัวเนี้ยมันเลยทำให้ปริมาตรของสารนั้นน่ะมันเกิดการผลักหรือการเคลื่อนที่เข้าไปในท่อ และการที่เรารู้ว่ามันมีความดันและมีปริมาตรที่เกิดการผลักเข้าไปเนี่ยเมื่อมาเปรียบเทียบกับสมการที่เราเคยเรียนนะคะว่าเราเคยมีสมการว่าถ้าเราต้องการที่จะหาความดัน เราเคยมีสมการความดันว่าความดันนั้นน่ะสามารถหาได้จาก F ส่วน A ก็คือแรงต่อพื้นที่ที่แรงกระทำ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรามองเราเคยย้อนกลับไปนะคะว่าปกติแล้วเนี่ยอีกอันหนึ่งที่เราจะรู้ว่าถ้าเรามองเรื่องของ work เราก็รู้ว่า work เนี่ยมีความสัมพันธ์กับแรงแล้วก็คูณด้วยระยะทาง ดังนั้นถ้าอาจารย์เอาตัวค่าที่มีความหมายที่มันสัมพันธ์กันคือเรารู้ว่าแรงมันเกิดจากเอาความดันคูณกับพื้นที่ หรือพูดง่ายๆว่า F เท่ากับ P คูณ A แทนเข้าไป P เท่ากับ F ส่วน A เพราะฉะนั้น F ก็เท่ากับ P คูณ A ส่วน S คือระยะขจัด งั้นถ้าเรามองว่าของไหลในท่อเนี่ยนะคะที่มีปริมาตร V ใด ๆ แล้วเกิดการไหลไปในท่อที่มีพื้นที่เท่ากับ A เราก็จะได้ว่าระยะที่ของมันเคลื่อนที่ไปเนี่ยปริมาตร V เนี่ยมันก็คือ V ส่วน A เท่ากับ S ดังนั้นเมื่อเรา A ตัวเดียวกันมันตัดกัน เราก็จะเห็นว่าจากสมการพื้นฐานว่า W เท่ากับ F คูณ S ก็จะกลายเป็น W เท่ากับ P คูณ V หรือที่เราเรียกว่า PV work นั่นเองค่ะ อันนี้ก็ให้รู้ไว้ ที่เมื่อกี้ต้องพูด PV work เพราะว่าอย่างที่บอกค่ะว่า PV work เป็นเพราะว่ามันเกิดจากการที่มีของไหลเกิดขึ้นในระบบ และแน่นอนค่ะ ในงานทางวิศวกรรมเคมีเองเนี่ย เรามักจะเจอเรื่องของการเปลี่ยนแปลงที่มันมีของไหล มีการเคลื่อนที่มีปริมาตร มีความดัน มันจะมีนิยามคำว่า enthalpy เกิดขึ้น สารทุกสารมีพลังงานภายในอยู่ตัวเอง และสารเมื่อมีการเคลื่อนที่ มีความดัน มีปริมาตร ก็เกิด PV work เราจึงนิยามตัวขึ้นมาใหม่ว่าพลังงานเรื่องของ enthalpy มันคือผลรวมของพลังงานภายใน และผลรวมของผลคูณระหว่างความดันกับปริมาตรของระบบ ซึ่งก็คือ PV work เราก็เลยได้ออกมาว่า S เท่ากับ U บวก PV ที่นักศึกษาเห็นกันนะคะ นี่ก็คือเป็นนิยามของ enthalpy ซึ่งสิ่งที่อยากจะให้นักศึกษารู้อีกอย่างก็คือ enthalpy เนี่ยเป็นฟังก์ชันสภาวะหรือ state function คำว่าเป็นฟังก์ชันสภาวะนั้น หมายความว่า enthalpy เนี่ยถ้าเราศึกษาว่า enthalpy ตำแหน่งที่ 1 กับ enthalpy ตำแหน่งที่ 2 ผลต่างของ enthalpy ระหว่างของตำแหน่งสมมุติเป็น delta H เท่ากับ H2 ลบกับ H1 ไม่ว่าการเปลี่ยนแปลงสถานะตรงนี้เองเนี่ยค่ะของสภาวะใดๆก็ตาม จะเกิดการเปลี่ยนแปลงจาก S1 มาเป็น S2 โดยตรง หรือเกิดการเปลี่ยนแปลงทิศทางที่มันเปลี่ยนไปแต่จุดปลายมันจุดเดียวกันคำว่าสภาวะที่เป็น state function เนี่ยเขาบอกว่าความหมายคือการเปลี่ยนแปลงของวิถีหรือที่เป็น path เนี่ยนะคะที่มันแตกต่างกัน แต่ถ้าเกิดสมมติว่าสภาวะเริ่มต้นและสภาวะสุดท้ายเนี่ยมันเหมือนกัน การเปลี่ยนแปลงของ enthalpy เนี่ยจะมีค่าเท่าเดิมเสมอ เพราะมันเป็น state function เดี๋ยวจะค่อยไปดูอีกครั้งหนึ่งตอนที่เป็นโจทย์ และจะเห็นว่าทำไมมันถึงเท่ากันนะคะเมื่อกี้เรารู้แล้วว่ามีเรื่องของพลังงานศักย์พลังงานจลน์ พลังงานภายใน พลังงานจากการไหลหรือ PV work ค่า enthalpy ก็เลยมีเรื่องของ work ซึ่งแน่นอนค่ะ work เนี่ยเขาบอกว่าในเรื่องของงานทางวิศวกรรมเคมีเนี่ยถ้าสมมุติว่ามันมีแรงกระทำอะไรก็ตามกระทำต่อวัสดุ แล้วทำให้แรงนั้นเนี่ยส่งผลให้เกิดการเคลื่อนที่ของวัสดุ งานเนี่ยที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็สามารถหาได้จาก W เท่ากับ F คูณ S หรือ W เท่ากับ F dz เหมือนที่อาจารย์พูดไปเมื่อกี้นี้ และเนื่องจากว่าถ้างานตัวนั้นมันกระทำกับของไหลที่มีความดันและมีปริมาตร เราก็สามารถเปลี่ยน W เท่ากับ F คูณ S ให้กลายเป็น W เท่ากับ P คูณ V หรือ W เท่ากับ integrate P dV นะคะ นั่นก็คือเรื่องของงาน ซึ่งในทางวิศวกรรมเคมีเองถ้าเป็นเรื่องของงานเนี่ย อุปกรณ์ที่เราจะเจอก็ดูซิว่ามันมีการเคลื่อนที่ของวัสดุที่อยู่ในระบบไหม เช่น มีการเคลื่อนที่ของเพลา มีการเคลื่อนที่ของกระบอกสูบ มีการเคลื่อนที่ของกังหันที่ไอน้ำอาจจะไปหมุน แล้วทำให้เกิดเป็นกระแสไฟฟ้าขึ้นมา เมื่อมันเกิดการ moving ของ part ต่างๆเนี่ย ก็จะเกิดงานที่เรียกว่า shaft work เกิดขึ้นค่ะ ส่วนความร้อนนั้นก็เป็นเรื่องของพลังงานอีกรูปแบบหนึ่ง ซึ่งนักศึกษาต้องเข้าใจค่ะว่าความร้อนเนี่ยมันคือพลังงานที่เกิดจากการถ่ายเทที่เนื่องมาจากความแตกต่างของอุณหภูมิ โดยความร้อนเนี่ยจะถ่ายเทจากที่อุณหภูมิสูงไปหาที่อุณหภูมิต่ำนะคะ และแน่นอนความร้อนเนี่ยก็เป็นพลังงานที่สามารถเปลี่ยนแปลงจากพลังงานรูปแบบอื่นได้ เช่น พลังงานเคมี พลังงานไฟฟ้า และพลังงานนิวเคลียร์ ซึ่งในวิชานี้ครูจะเน้นไปที่พลังงานเคมี แต่พลังงานไฟฟ้าและพลังงานนิวเคลียร์เนี่ยเราจะไม่ได้เน้นกัน แต่อย่างน้อยตรงนี้เองนักศึกษาจะเห็นแล้วนะคะว่าอนาคตเมื่อไปทำงานที่เป็นไปทางด้านไฟฟ้าหรือเป็นนิวเคลียร์ มันก็เป็นพลังงานอีกรูปแบบหนึ่ง ที่สามารถเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาระหว่างพลังงานความร้อน หรือเรื่องของงาน หรือเรื่องของพลังงานศักย์พลังงานจลน์ได้หมดเลยมันเกี่ยวข้องกัน ทั้งหมดนี้นะคะ นักศึกษาได้เรียนมาในวิชาเทอร์โมแล้ว แต่สิ่งหนึ่งที่ครูอยากจะให้รู้คือ property ของสารเนี่ย ตอนที่เราไปเปิดตารางเทอร์โมไดนามิกเนี่ย ตารางไอน้ำก็ตามเนี่ย เราจะเห็นว่าค่าที่นักศึกษาเปิดได้จากตารางไอน้ำเนี่ย มักจะเป็น internal energy ที่เป็นค่า specific เป็น specific enthalpy เป็น specific volume งั้นนักศึกษาต้องเข้าใจก่อนว่าทำไมค่าที่เปิดจากตารางไอน้ำเนี่ยจึงเป็นค่า specific แล้วค่า specific คืออะไร ปกติแล้ว property เหล่านี้ที่เป็น specific volume specific internal energy specific enthalpy เนี่ย มันเป็นสมบัติที่ไม่ขึ้นกับปริมาณ หมายความว่าปริมาณที่เปลี่ยนไป นักศึกษาจะดูมวล 1 กรัม ดูมวล 100 กรัม หรือดูมวล 1,000 กรัม ค่าเหล่านี้จะมีค่าเท่าเดิม เพราะมันเป็นสมบัติที่ไม่ขึ้นกับสาร ถ้ามองให้ชัดเจนคือมองที่รูป 7.2 ค่ะ รูปนี้จะชัดขึ้นเพราะว่าถ้าอาจารย์เปรียบเทียบง่ายๆว่า อาจารย์กำลังมองมวลก้อนหนึ่งก้อนโตๆ มวลก้อนนี้ก็จะมีสมบัติต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นมวล ปริมาตร อุณหภูมิ ความดัน และความหนาแน่น ถ้าอาจารย์เอามวลก้อนนี้เหมือนเดิมเลย แต่เอามาหั่นครึ่ง เมื่อมาหั่นครึ่งเราก็จะเห็นว่าถ้าเป็นสมบัติที่ไม่ขึ้นกับปริมาณเนี่ย เช่น อุณหภูมิ ความดัน ความหนาแน่น ถึงจะหั่นครึ่งเนี่ย คุณสมบัติเหล่านี้ก็ยังมีค่าเท่าเดิม ไม่ใช่เอามาหั่นครึ่งแล้วอุณหภูมิจะลดลงครึ่งหนึ่ง ก็จะมีค่าเท่าเดิม แต่ในขณะที่ถ้าเป็นสมบัติที่มันขึ้นกับปริมาณ เช่น มวลหรือปริมาตรเนี่ย เราเอามวลมาหั่นลงครึ่งหนึ่ง สมบัติของมวลที่มันเป็นครึ่งหนึ่งเนี่ยมันก็จะเหลือแค่ครึ่งหนึ่งของที่มันเคยมีก็คือจากที่มันเคยเป็น m เนี่ยก็จะกลายเป็น m ส่วน2นะคะ อันนี้เขาเรียกว่า extensive property ดังนั้นเนี่ยแต่ตารางเทอร์โมไดนามิกเนี่ยมันถึงแสดงออกมาเป็น intensive property ที่แสดงออกมาเป็น internal energy ที่เป็นค่า specific เพื่อเราสามารถเอาค่าตัวนี้ไปคำนวณต่อได้กับมวลที่มีปริมาณเท่าไหร่ก็ได้ หรือจะเป็น specific enthalpy หรือจะเป็น specific volume ค่าเหล่านี้ถือเป็น intensive property นะคะ และสิ่งที่จะย้ำให้ดูก็คือว่านักศึกษาจะเห็นว่าเวลาที่เขาทำเป็นสัญลักษณ์เนี่ยเราต้องรู้ก่อนว่าค่า U หรือค่า H เนี่ยถ้าเป็นเขียนตัวแปรแบบนี้เฉยๆ หน่วยของมันจะมีหน่วยเป็นกิโลจูลหรือจะกลายเป็นแคลอรี่หรือจะกลายเป็น นิวตันอะไรอย่างเงี้ยก็คือคูณเมตรอันนี้แล้วแต่นะคะแต่ประเด็นตรงนี้เองต้องรู้ว่ามันคือ extensive property รวมถึงพลังงานศักย์พลังงานจลน์ถ้าเขียนแค่นี้ก็เป็นเช่นเดียวกันเป็น extensive property แต่ถ้าเราเอาสัญลักษณ์ E K E P U กับ H เนี่ยมาใส่หมวกไว้ข้างบนนะคะที่เราเรียกมันว่า U hat หรือว่า H hat hat ที่แปลว่าหมวกอะค่ะ hat นะคือใส่หมวก ตัวนี้เองจากหน่วยที่เคยเป็นกิโลจูลเฉยๆจะกลายเป็นกิโลจูลต่อมวลซึ่งตัวนี้สมบัติตัวนี้จากที่เคยเป็น extensive property ก็จะเปลี่ยนกลายเป็น intensive property ที่เป็นสมบัติที่ไม่ขึ้นกับมวลเราก็จะสามารถนำสมบัตินี้ไปใช้กับการคำนวณโดยไม่ต้องคำนึงว่ามวลตัวมีค่าปริมาณเท่าไหร่เพราะสุดท้ายเราเอาตัวนี้ไปคูณมวลมันก็จะกลายเป็นสมบัติปริมาณทั้งหมดที่ต้องการ และอีกตัวอย่างหนึ่งสัญลักษณ์ที่ควรรู้คือถ้าเอาค่า U หรือค่า H มาใส่ dot ไปข้างบนนะคะ อันนี้จะหมายถึงหน่วยจะกลายเป็น rate ก็คือจะกลายเป็นกิโลจูล per sec ก็จะกลายเป็น rate ทันที ซึ่งทำไมมันถึงกลายเป็น rate เพราะว่าบางครั้งเนี่ยกรณีที่เป็น open system เนี่ยมันจะกลายเป็น mass flow rate และเมื่อเราเอามาคูณกับตัว specific enthalpy เราก็จะเห็นว่ากิโลกรัมกับกิโลกรัมก็จะตัดกัน มันก็จะออกมาเป็นหน่วยคือจูล per sec นะคะ ซึ่งก็คือเป็นตัว enthalpy rate นั่นเอง แต่ถ้าเกิดว่าเป็นกรณีที่เป็นระบบปิดนะคะ เป็นมวลเฉยๆ ไม่มีอัตราการไหล เราก็จะพบว่าตัวที่เราเอามาคูณเนี่ย สมมติคูณด้วย internal energy ที่เป็นค่า specific ตัวกิโลกรัมกิโลกรัมตัดกัน หน่วยที่ออกมาก็จะออกมากลายเป็นพลังงานที่เป็นรูปของจูลเท่านั้น เนาะ ซึ่งตัวนี้เองเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องท่องสูตรอะไรมากมายนะคะ เพราะอย่างที่เคยบอกกันว่าถ้านักศึกษาเช็คหน่วยเขียนหน่วยแล้วเข้าใจว่าแต่ละตัวเนี่ยมันมีหน่วยเป็นรูปแบบแบบไหน เราเอาคูณเอาหารกันเนี่ยสมการมันจะได้เองจากการที่เช็คหน่วยได้ค่ะ คราวนี้เรามาดูตัวอย่าง 7.1 ถึง 7.3 เพื่อให้เข้าใจนะคะว่าในเรื่องของพลังงานเนี่ยเราเอามาคำนวณได้อย่างไร ในโจทย์ในตั้งแต่บทที่ 7 หัวข้อ 7.4 เป็นต้นไปเนี่ยมันจะมีการคำนวณแบบนี้ แต่เขาจะคำนวณเร็วมากๆ แล้วไม่มาทำให้ดูที่มาที่ไป งั้นตรงนี้เองเรามาเข้าใจพื้นฐานก่อนนะคะว่าการคำนวณเหล่านี้มันคือเป็นเรื่องของการเปลี่ยนหน่วย แล้วก็คือเรื่องของการเอาสูตรที่เรารู้อยู่แล้วเนี่ยมาใช้นะคะ ก็เลยจะให้มาดูเป็นพื้นฐานกันก่อนนะ ตัวอย่างที่ 7.1 ข้อ 1 ย่อยเขาบอกว่าน้ำไหลเข้าสู่กระบวนการโดยการไหลผ่านท่อ โดยเส้นผ่านศูนย์กลางภายในเท่ากับ 2 เซนติเมตร ด้วยอัตราการไหลเชิงปริมาตรคือ 2 ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมง ให้หา EK ของอัตราการไหลนี้ในหน่วยจูล per sec ก็จะเห็นว่าเขาเป็น EK dot เนาะ EK เนี่ยแต่เดิมเนี่ยเราเคยรู้ว่าพลังงานศักย์ EK เท่ากับเศษ1ส่วน2 mv square งั้นถ้าเป็น EK dot ตัว m ตัวนี้ก็ต้องเป็น dot เพราะว่ามันเป็นอัตรานะคะ เราก็เลยได้ว่าถ้าจะหาตัวอัตราของ พลังงานจลน์ก็ต้องหา m dot ให้ได้ แต่โจทย์ให้มามันเป็น v dot ซึ่งนักศึกษาเคยเรียนตั้งแต่บทที่1แรกๆแล้วว่า อัตราการไหลเชิงมวล หาจากเอาอัตราการไหลเชิงปริมาตรมาคูณด้วยความหนาแน่น 1,000 กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ตัวนี้คือโลของน้ำ เพราะโจทย์ข้อนี้คือเป็นการไหลของน้ำเข้าสู่กระบวนการ ก็จะได้อัตราการไหลเชิงมวลมา ทำนองเดียวกันอยากจะหา v หรือความเร็ว เราก็เคยรู้ว่า v หรือความเร็วเนี่ยสามารถหาได้จากการที่เอา volumetric flow rate หารด้วยพื้นที่ที่ของไหลนั้นไหลผ่านคือพื้นที่หน้าตัดนั่นเอง ซึ่งพื้นที่หน้าตัดเรารู้ diameter ก็ทำให้เราสามารถรู้ได้ว่าเราก็จะสามารถหาได้จาก pi r กำลังสอง ตรงนี้ก็คือพื้นที่นั่นเอง งั้น v ตัวนี้ความเร็วก็เกิดจากอัตราการไหลเชิงปริมาตรหารด้วยพื้นที่ แล้วก็ทำการเปลี่ยนหน่วยให้เป็นเมตร per sec เราก็แทนค่า m dot แทนค่า v เข้าไปก็ได้ ek dot เรียบร้อยนะคะ นี่เป็นหา พลังงานจลน์ค่ะ ส่วนพลังงานศักย์ค่ะ เขาบอกว่าน้ำมันดิบถูกปั๊มขึ้นมาด้วยอัตรา 15 กิโลกรัม per sec ก็คือให้ mass flow rate มานะคะ จากระดับที่ต่ำกว่าพื้นผิวโลกลงไป 220 เมตร จากตำแหน่งนี้ ขึ้นไปยังระดับที่สูงกว่าผิวโลก 20 เมตร ขึ้นไปตำแหน่งที่ 2 นี้ ก็จะเห็นว่ามีการปั๊มจากตำแหน่งที่ 1 ไปตำแหน่งที่ 2 ดังนั้นพลังงานศักย์เรารู้ว่า E P เท่ากับ m g z งั้นผลต่างก็กลายเป็นเท่ากับ mg delta z delta z ต้องหมายความว่ามันก็คือผลต่างของระดับจากจุดสุดท้ายไปหาจุดเริ่มต้น ดังนั้นเนี่ยจากจุดสุดท้ายคือตำแหน่งที่สูงขึ้นไป 20 เมตร ตำแหน่งเริ่มต้นคือตำแหน่งที่ต่ำลงมา 220 เมตร งั้นตำแหน่งเริ่มต้นเนี่ยระยะมันจึงเป็นลบ 220 เพราะมันต่ำกว่าตัวจุดอ้างอิงนะคะ งั้นเราก็แทนค่าเข้าไปได้ แทน Z1 กับ Z2 เข้าไปเรียบร้อย ตัวนี้ก็คือ m dot ตัวนี้ก็คือค่า g ส่วนตัวนี้คือการแปลงหน่วยเพื่อจะได้ออกมากลายเป็นจูลนะคะ เราก็ได้ค่า EP dot delta dP ออกมาแล้ว ถัดมาค่ะ ตัวอย่างที่ 7.2 ค่ะ เป็นเรื่องของงานที่เกิดจากความดันและปริมาตรนะคะ โจทย์ข้อนี้เขาพูดว่าความดันของแก๊สในกระบอกสูบถูกทำให้คงที่โดยการวางน้ำหนักลูกตุ้มเนี่ยบนกระบอกสูบ นั้นตรงนี้เป็นกระบอกสูบที่มีวางน้ำหนักไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ปรากฏว่ากระบอกสูบเนี่ยไม่มีแรงเสียดทาน เส้นผ่าศูนย์กลางของกระบอกสูบเนี่ยเท่ากับ 100 มิลลิเมตร น้ำหนักของกระบอกสูบและลูกตุ้มเนี่ยรวมกันเนี่ยเท่ากับ 50 กิโลกรัม ความดันอากาศที่อยู่เหนือกระบอกสูบตรงนี้คือ 1.0133 บาร์ ให้ค่า G มา จงคำนวณหาความดันของแก๊สนะคะ ก็คือว่าแก๊สข้างในตัวนี้มีความดันเท่าไหร่ แล้วก็หางานจากการขยายตัวของแก๊สในหน่วยจูล เมื่อมีการขยายตัวของแก๊สที่ทำให้กระบอกสูบเนี่ยสูงขึ้นไป 500 มิลลิเมตร ก็แสดงว่ากระบอกสูบตรงนี้แต่เดิมที่มันเคยอยู่ แก๊สตัวนี้เกิดการขยายตัวด้วยความดันที่เกิดขึ้นภายในทำให้กระบอกสูบเนี่ยมันเคลื่อนที่ขึ้น 500 มิลลิเมตร ตัว 500 มิลลิเมตรก็คือเดลต้า Z นะคะ ซึ่งเดลต้า Z ตัวนี้ถ้าเรารู้ diameter ของกระบอกสูบ เราก็จะรู้พื้นที่หน้าตัด เราก็จะสามารถหาเดลต้า V ที่มันเปลี่ยนแปลงได้ และเราก็รู้ว่าจากแต่เดิมเนี่ย W เท่ากับ P เดลต้า V งั้นโจทย์เขาให้หาความดันของแก๊สก็เพื่อที่จะเอามาหางานของการขยายตัวของแก๊สนั่นเองนะคะ งั้นตอนนี้แสดงว่าอันดับแรกต้องหาก่อนว่าความดันของแก๊สที่อยู่ภายในนี้มีความดันเท่าไหร่ ก็ต้องย้อนกลับไปดูว่าความดันคืออะไร ความดันเนี่ยมันเกิดจากการที่มีแรงของแก๊สเนี่ยหารด้วยพื้นที่ที่มันทำกับกระบอกสูบตรงนี้กับนะคะและ F ตัวนี้เองเนี่ยถ้าเรามองถึงเรื่องของฟิสิกส์เราก็พบว่า F ตัวนี้นะคะการที่เขาบอกว่ามันไม่มีแรงเสียดทานแสดงว่ามันสมดุลกับแรงที่กระทำงั้น F ตัวนี้คือ F ที่เกิดจากแก๊สข้างใน แต่แรงที่เกิดจากการกระทำกับแก๊สตัวนี้ได้แก่อะไรบ้าง คือแรงที่เกิดจากแรงดันข้างนอกก็คือ F atmosphere แล้วก็แรงที่เกิดจากน้ำหนักของพิสตันตัวนี้บวกกับลูกตุ้มนะคะก็คือ F piston งั้นจากตรงนี้เองเนี่ยนักศึกษาก็ค่อยๆแทนจากเรื่องของความดันที่เคยเรียนมาว่า P ตัว F atmosphere เนี่ยมันก็คือ P ของ atmosphere คูณกับ A ส่วนตัว F piston ตัวนี้ F ก็คือ W คือน้ำหนักใช่ไหมคะ ก็คือ mg M ก็คือมวลที่เขาบอกมาแล้วว่ามันมีมวลรวมกันเท่ากับ 50 กิโลกรัม งั้นแสดงว่า mg หาได้ ความดันบรรยากาศก็รู้ ที่เหลือตรงนี้คือเรื่องของการเปลี่ยนหน่วยเพื่อจะเอาตัวเลขมาบวกลบคูณหารกันได้นะคะ เมื่อเปลี่ยนหน่วยเสร็จเรียบร้อย ก็จะสามารถหาความดันของแก๊สได้ และเมื่อได้ความดันของแก๊ส นักศึกษาก็จะพบว่าจาก W ที่เป็น PV work ก็คือ P คูณด้วย delta V ในเมื่อเรารู้ P แล้วจากข้อเมื่อกี้นี้ delta V นะคะ ก็คือเกิดจากเอา A คูณด้วย delta Z นะคะ A ก็คือพื้นที่หน้าตัดของกระบอกสูบ และหลังจากนั้นบรรทัดนี้ก็คือการเปลี่ยนหน่วยเช็คหน่วย เอาตัวเลขมาคูณหารกันเพื่อให้ได้คำตอบที่ออกมาเป็นจูล ถัดมาค่ะ ตัวอย่างที่ 7.3 ก็คือการคำนวณ enthalpy นะคะ เราจะเห็นว่าเราทำไปหลายตัวแล้วนะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการคำนวณพลังงานศักย์ พลังงานจลน์ หรือ PV work อันนั้นก็เป็นตัวอย่างจะได้รู้ว่าพอเราไปเจอในดุลพลังงานเนี่ย ถ้าต้องคำนวณจะมีวิธีคำนวณยังไงนะคะ ส่วน enthalpy เนี่ย ซึ่งเรารู้ว่านิยามของ enthalpy เนี่ยเท่ากับ U บวก PV ที่ครูพูดไปแล้วเมื่อกี้ ดังนั้นโจทย์ข้อนี้เขามีการพูดว่าที่อุณหภูมิ 300 เคลวิน 1 ATM ก๊าซฮีเลียม มีพลังงานภายในจำเพาะ และปริมาตรจำเพาะตามตัวเลขที่ให้มา แสดงว่าให้ U hat กับ V hat มา ให้หา enthalpy จำเพาะที่ภาวะนี้ และหากฮีเลียมมีอัตราการไหล 250 กิโลโมล per hour จงหาค่า enthalpy ของฮีเลียม ต้องเข้าใจนะคะว่า enthalpy จำเพาะคือ H hat enthalpy ของฮีเลียมที่มีอัตราการไหลที่ให้มาก็คือ H dot ซึ่งเท่ากับเอาปริมาณ mass ที่เป็น flow rate คูณกับ H hat ก็คือสมการที่พูดไปแล้วเมื่อตะกี้นี้นะคะงั้นจากตรงนี้ข้อนี้มันมีอะไรที่น่าสนใจหรอ สิ่งที่น่าสนใจก็คือว่านักศึกษาจะเห็นว่าค่า U hat ที่ให้มากับค่า V hat ที่ให้มา เมื่อเอาเข้าไปแทนในเท่ากับ U บวก PV แล้วเนี่ย พอคูณกันเราจะเห็นว่า2เทอมนี้หน่วยมันไม่เหมือนกัน ซึ่งเรารู้อยู่แล้วว่าการที่หน่วยไม่เหมือนกันมันบวกกันไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่มันดูแล้วมันน่าสนใจก็คือว่าเขาก็เลยพยายามหา conversion factor ว่าจะทำยังไงให้ ATM คูณกับลิตร per mole เนี่ยให้มีหน่วยกลายเป็นจูล per mole หรือพูดง่ายๆต้องการจะเปลี่ยน ATM คูณกับลิตรให้กลายเป็นหน่วยที่เป็นจูล ซึ่งถ้าเปิดตาราง conversion เนี่ยไม่เจอ conversion ที่เป็นหน่วยนี้แน่ แต่ความฉลาดก็คือว่าเราเคยจำได้ว่า conversion factor คือตัวอะไรก็ได้ที่มันมีค่าเท่ากัน แล้วจับมาเป็นอัตราส่วนกัน เพราะการที่เป็นเศษส่วนที่มีค่าเท่ากัน เอามาหารกันมันคือมีค่าเท่ากับ 1 1 คูณอะไรก็มีค่าไม่เปลี่ยน นั่นคือความหมายของคำว่า conversion factor และตัวเลขที่มีค่าเท่ากันที่เขาเอามาแทน 2 ตัวนี้คือ ค่าคงที่ของแก๊สที่มีหน่วยต่างกัน ซึ่งเราจะเห็นว่าค่าคงที่ของแก๊ส 2 ตัวนี้มันคือมีค่าเท่ากัน แต่เป็นเพียงแค่มันมีหน่วยต่างกัน เพราะฉะนั้นพอเอามาหารกันเนี่ย ค่าตัวนี้จริงๆแล้วมันมีค่าเท่ากับ 1 หรือคือ conversion factor ที่สามารถเปลี่ยนหน่วยระหว่างจูลให้กลายเป็นลิตร ATM ได้ และเมื่อได้ conversion factor ตัวนี้แล้ว ก็เอาเข้ามาทำการคูณกับตัวด้านหลังเพื่อเปลี่ยนหน่วย แล้วก็จะได้คำตอบของตัว specific enthalpy ออกมา ส่วนตัวค่า enthalpy ของฮีเลียมที่มีอัตราการไหล 250 กิโลโมล per hour ก็เอา 250 กิโลโมล per hour ที่เป็นปริมาณ มาคูณกับตัว specific enthalpy นะคะ สุดท้ายก็เอามาเปลี่ยนหน่วยคูณเข้าไปเพื่อจะได้คำตอบออกมากลายเป็นจูล per hour ตามที่โจทย์ต้องการ